สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิควิธีการทำให้ผิวเนี่ยดูบ่มแดดอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปอาบแดดให้เสียเวลาเลยนะฮะ ถ้าอยากจะรู้ว่าทำยังไงบ้างก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
ตอนนี้อากาศมันเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วพออากาศร้อนเนี่ยมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำผิวบ่มแดดขึ้นมานะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผิวบ่มแดดผิวแทนเป็นผิวที่ผมรู้สึกว่าเป็นผิวที่ดูสุขภาพดีนะ ถึงแม้ว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยอาจจะนิยมความกระจ่างใสความขาวมากกว่า แต่สำหรับผมนะผมว่าผิวบ่มแดดเนี่ยเป็นผิวที่ดูสุขภาพดีดูเซ็กซี่อะหลายๆคนจะต้องใช้ตู้อบหรือว่าไปอาบแดดให้ผิวมันมีการ burn ขึ้นมาเพื่อที่จะทำลุคนี้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคโดยการใช้เมคอัพนะครับ เพื่อให้ได้ลุคแบบนั้นมาอย่างเป็นธรรมชาติไม่โป๊ะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลา แล้วก็เสี่ยงที่จะโดนแบบ sunburn จริงๆจังๆด้วยนะฮะ เพราะว่าแดดบางทีมันก็ร้อนเกินไปเนาะประเทศไทยเรานะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ใครที่ต้องการเตรียมผิวด้วยการลงคอนซีลเลอร์หรือว่าลงรองพื้นเนี่ย ก็ลงให้เรียบร้อยนะครับ งานผิวงาน base ของเราเนี่ย ส่วนใครที่จะไม่ลงเนี่ยจะเปลือยผิวเนี่ยก็ข้าม step นั้นไปนะฮะ เราก็จะมาที่ step ต่อไปเลยนะครับ นั่นก็คือการลงสี brush นะครับ เราจะใช้ brush ที่มี undertone สีแดงสดๆ เพราะว่าลองนึกดูนะครับ เวลาเราไปตากแดดหรือว่าไปอาบแดดที่ทะเลเนี่ย มันจะมีการ burn ซึ่งสี burn เนี่ยมันจะเป็นสีออกแดงๆ ใช่ไหมครับ เราก็จะทำการ copy ตรงจุดนั้นมาไว้บนผิวของเรานะครับ วันนี้ผมขอเลือกเป็นตัว Sixtory Skin Rouge นะครับ สีเบอร์ ยี่สิบหก นะครับ ชื่อว่า Said So นะครับ สีของเขาเนี่ยจะแดงแบบนี้เลยนะครับ ดูที่ตลับเนี่ยเปิดมาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เนี่ยแหละคือสิ่งที่เราต้องการในการทำลุค Sunkissed นะฮะ เราก็จะทำการ warm เขาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มาแต้มตรงบริเวณโหนกแก้มนะครับ จมูกนะครับ แล้วก็บริเวณหน้าผากตรงนี้นะครับ แล้วก็จะป้ายให้เป็นอย่างนี้นิดนึง ทำไมถึงต้องลงตรงนี้นะครับ เพราะว่าลองนึกดูนะฮะ เวลาที่เราไปตากแดดมาเนี่ย บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ burn ที่สุดเวลาเราไปโดนแดดมานะฮะ เพราะว่าเป็นบริเวณที่สูงสุดของหน้านะฮะ เห็นอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะใช้ bronzer นะครับ โดยที่เราจะใช้ bronzer ที่เพื่อนๆมีนะฮะ แต่ว่าเลือกอันที่มี undertone สีแดงหน่อยก็ได้นะฮะ ถ้าใช้เป็น undertone ที่เป็นสีออก cool tone มากๆเนี่ย มันจะดูหน้าหมองนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ลองเทียบสีดูก่อนนะครับ วันนี้ผมขอเลือกใช้เป็น Benefit Hoola Bronzer นะครับ เพราะว่ามี undertone ที่มีสีแดงออกมานิดนึงนะฮะ ซึ่ง perfect สำหรับเทคนิคนี้เลยนะฮะ ผมมาใช้คู่กับแปรง buffing ของ Real Technique นะฮะ วิธีต่อมาเนี่ยก็คือเราจะจุ่มแปรงลงไปนะครับ เคาะส่วนเกินออก แล้วก็จะวน bronzer ลงไปในบริเวณที่เราเพิ่งจะลง blush ไปนะครับ โดยที่จะไม่เกลี่ยกระจายตรงสีแดงเนี้ยให้ออกมาทางหน้ามาก เราจะวนให้เป็นบริเวณวงกลมนี้ก่อนนะครับ จุ่ม bronzer เพิ่มนะครับ แล้วก็ไปวนแบบเดิมตรงอื่นที่เรา ทำการลงตัว brush สีแดงลงไปก่อนหน้านี้นะฮะ เพื่อที่จะให้มันมีการฟุ้งกระจายความนวลของสีเนี่ยอย่างเป็นธรรมชาติ พอเรา blend อีตรงสีแดงเนี้ยมันออกมาปุ๊บเราก็เอาอีที่มันเหลืออยู่ในแปรงนะครับมาวนตรงบริเวณอื่นๆของหน้าเรานะฮะ แล้วเราก็เอา bronzer นะครับวนตรงบริเวณอื่นของใบหน้า สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังของ trick นี้นะครับก็คือว่าอย่าลืมว่าผิวส่วนอื่นบนร่างกายที่โชว์ออกมาเนี่ยก็ต้องทา bronzer ลงไปด้วยนะครับไม่งั้นมันจะดูโป๊ะนะฮะอย่างเช่นตรงใบหูนะครับตรงคอนะครับ ต้องลงไปด้วย เห็นความแตกต่างของสีไหมลองดูเทียบกับมือผมนะครับถ้าใครรู้สึกว่า bronzer เนี่ยมันเข้มเกินไปเนี่ยก็สามารถใช้เป็นแป้งแล้วก็เอา brush เนี่ยทาลงไปก่อนแล้วก็เรามาวนวนวนนะครับมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยดูมีสีขึ้นมานะฮะแต่การใช้ hot bronzer เนี่ยมันจะดูได้ผิวที่เป็นบ่มแดดมากกว่านะครับถ้าเกิดสมมติรู้สึกว่าเรา blend แล้วสีไอตัวแดง blush มันกระจายออกไปเยอะเกินเนี่ยเราก็เติมลงไปเพิ่มได้นะครับตอนท้าย ให้สีมันกลับมานิดนึงไปยังบริเวณที่เราลงไปกันตอนแรกนั่นแหละสำหรับผมเนี่ยที่ไม่ค่อยมีดั้งเนี่ยผมก็จะทำการ contour จมูกนิดนึงนะฮะเพื่อให้ดูมีสันนะฮะผมก็จะใช้เจ้าตัว Sixtory Skin Tailor นะครับสี Fitting ที่ผมรู้สึกว่าเป็นสีที่เหมาะกับการ contour ที่สุดนะก็จะมาบริเวณ ไล้บริเวณจมูกนิดนึงนะครับอ่ามันก็จะดูแบบว่ามีสันขึ้นมานะครับโดยที่ไม่ได้แบบโอ้โหบุบะอะไรมากมายนะครับก็เป็นธรรมชาติดีเดี๋ยวเรามาดู before กับ after กันนะครับ แค่นี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆในการทำผิวบ่มแดดนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็ลองทำตามดูได้นะครับ ถ้าใครสนใจไอเทมที่ผมใช้ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะใส่รายละเอียดเอาไว้ใน description box ข้างล่างนะครับ ลองเช็คดูได้นะครับ อย่างตัว Sixtory นะครับ ก็สามารถซื้อได้ที่ Shopee หรือว่าที่เว็บของเขานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท sixtory ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ส่วนเจ้าตัว Benefit เนี่ย ผมซื้อที่เอ่อ Sephora นะครับ หรือว่าที่ Counter Benefit ก็ได้นะฮะ ก็ใครเนี่ยสนใจก็ลองไป test สี test เนื้อกันก่อนดูได้นะครับ ทั้งสองอย่าง ใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดอยากจะ request content อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาได้เหมือนกันนะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ จะตามผมที่เพจ Uncle Bank หรือว่าที่ Instagram Hi Uncle Bank ก็ได้นะครับ โดยเฉพาะใน Instagram เนี่ยผมจะ active ในนั้นนะครับ มา say hello กันได้นะฮะ เรามาดูกันว่าวิดีโอหน้านะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องอะไร วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย